สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ทางบ้านคำบอนครับพี่น้องบ้านคำบอนตำบลโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร อ่า มีคุณพ่อทางบ้านคำบอนนะครับ พี่น้องเพิ่นสิเปิดสิปัน อ่างัวให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงครับพี่น้อง งัวเพิ่นหลายๆอ่าเพิ่นก็เลยสิ ปันออกเนาะพี่น้อง ใหญ่เป็นบ่าวแล้วก็กินนมแม่
มึงว่ารถสาวเขาบ่เลี้ยง
อันนี้เป็น แม่ลูกเนาะประตูเนาะ
แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวผู้
อืม
ลูกสิสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่า
แม่มันทำให้ลูกผมกินนมมันบ่ได้จ้อยปานนี้มีเก่ามันล้างไงแม่
<laughs> เดี๋ยวมาเลี้ยวเบิ่งกันไกล
ลูกแม่กินนมเลย
อืม คันบ่มาตอนค่ำก็บ่ได้เห็นงัวพี่น้องมัน เพิ่นเอางัวไปเลี้ยง
นี่นี่อีนี่
อันเป็นลูกที่ใดเพิ่นล่ะน่ะ
ลูกตัวที่หา
ลูกตัวที่ห้า
สงสัยพ่อก็หลงหลงเลย
ลูกตัวที่ห้าตอนนี้ แม่ท้องว่าง บ่ทันได้ทับเนาะ
บ่
บ่ทันได้ทับได้สมแม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ ร้อยสามสิบ ลง
เออว่าสามสิบได้แล้ว
ครับ
ก็ไปใกล้ๆผมเป็นยังตรงละ
<laughs> อันมันบ่ได้มีตัวเดียวนะมันมีตัวอื่นพร้อมนะ
เข้าใกล้มันเทียบเลยเป็นว่าจะดูแม่ก็เทียบอะไรกัน
อื มลูกได้จักปีจักเดือนแล้วนะ
ว่าบ่จักอยู่ว่า
ปีกว่าบ่ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกนี่บ่
เออเออลูก
อ้าลูกนี่ขวบมันก็เดือนนี่แล้ว
ผู้น่ะ ประมาณปีเนาะ
อืมปีปีได้แบบปีเลย
เป็นลูกที่ห้า
อืมปีละ
ลูกก็สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบบวกได้ปีหนึ่งแล้วก็แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบ อ่าแม่ ท้องว่างบ่ทันผสม บ่สู้ลูกเด้เนาะอัน
โอ้ยลูก
ลูกบืนกินนมอยากหนีอยู่แต่ว่าบ่สู้ลูก
บ่
<laughs> แล้วก็ ผู้นี่เนาะ ผู้สีหยังล่ะบ้านเฮาเอิ้นนี่แนวนี่
สีบุ่ม
สีมุมๆเนาะ
อืม
<laughs> ตัวนี้ก็สูงอยู่ประมาณร้อยสิบห้า ผู้นี่ ผู้น้อยเด้ออันนี้พี่น้อง แล้วก็ สาวน้อย ทั้งใดล่ะเฮ้ยสาวน้อยอีกตัวหนึงเอาเอา
นี่ นี่นี่
สาวน้อยของอ่างัวพ่อใหญ่เที่ยงบ้านคำบอนเด้อพี่น้อง สาวน้อยตัวนี้สิสูงอยู่ประมาณร้อย ยี่สิบห้าอ่าประมาณนี้ครับพี่น้อง
ยี่ห้า
สาวน้อยอายุเพิ่นได้หลายปานใดล่ะคุณพ่อ
ปีกว่า
ปีกว่าเนาะอ่า สาวน้อยร้อยยี่สิบห้าประมาณปีกว่า
ปีกว่า
แสงสีสิบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยมันค่ำครับ ถ้าเพิ่นเอางัวเข้าคอก ตอนกลางเว้นเพิ่นก็เอาออกไป เลี้ยงครับพี่น้องก็เลย จำเป็นต้องได้ถ่ายตอนแลงๆ อ่ะสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีอย่างเป็นทางการ
เออ
คุณพ่อ เที่ยงเนาะอยู่บ้านคำบอนตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีงัวสิมาปั่นพี่ปั่นน้องไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ อ่า ตอนแรกก็พาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งในคอกแล้วครับอ่าบ่แจ้งปานใดก็เลยออกมาคุยกันอยู่ข้างนอกอีกเทื่อนึง อ่ามีโคมหนึ่งกับ อ่าผู้หนึ่งแล้วก็แม่สาวตัวหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
อ่า อ่าตัวแม่ลูกเท่าใดห้องไว้คุณพ่อ
เออหกสิบละ
หกสิบเนาะหกหมื่น
แม่
ราคาต่อรองได้เนาะหกหมื่น
ได้
อ่าเป็นราคาห้องเด้อพี่น้องอันนี้หกสิบหกหมื่นบาทโอโตสี
มุมนึงบ่
อ่ามุมๆนะ ห้องไว้
เอ้ายี่สิบเจ็ด
สาวเจ็ดอ่าสาวเจ็ดก็ยังต่อได้เนาะ
ได้
ครับผม
ได้
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อีขาว
สาวน้อยอ่าสาวน้อยตัวนี้พี่น้องอ่าตัวนี้มันยืนอยู่ใกล้
นี่ก็สิเก้าแปด
ตัวนี้สาวน้อย สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าอ่าห้องไว้สาวแปดเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่
อ่า
ห้อง
ห้อง
ถ้าว่ามักกันก็ว่าไว้รุดกันก็ได้อยู่
ครับจังมาคุยมาอ่า ต่อรองกันอยู่คอกเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่น
อ่า ฝากเบอร์โทร แน่คุณพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งอ่าพอเที่ยงเนาะ
แม่น
อ่าพอเที่ยงบ้านคำบอนตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เอา เน้นมาเบิ่งหน้าคอกครับพี่น้องเพราะว่าการถ่ายทำมือนี้ก็คือผมบอกแล้วครับมันค่ำแล้วก็ เป็นงัวคอกงัวบ้านกัน อ่า มันค่ำแหละครับหลักๆเน้นมาเว้ามาคุยมาเบิ่งเอาครับอยู่หน้าคอกนี่แหละ อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยครับเด้อ อ่ะสวัสดีครับ